วิธีการเก็บภาพไว้ที่บันทึกโน้ตของ Line นะครับ อันดับแรกเราก็เปิดที่หน้าจอหลักแล้วแตะไปที่แอปพลิเคชัน Line นะครับ แตะเลยครับ แล้วเราก็มาเลือกหาภาพสมมตินี่ผมจะเก็บภาพของโอกาสที่ดีที่สุดนะในไลน์กลุ่มนะฮะโอกาสที่ดีที่สุด ผมก็แตะเข้าไปนะครับ ผมก็เลือกภาพเลยนะครับ เลือกภาพเลยนะฮะนะเลือกภาพที่ต้องการจะเก็บเห็นไหมฮะตรงนี้ภาพเหล่านี้นะครับจะอยู่ได้ที่ไลน์เนี่ยประมาณ 7 วันนะเราถึงจะเปิดดูได้ แต่ถ้าเกิดเลย 7 วันไปเราเปิดดูมันก็ไม่แสดงแล้วนะครับ ฉะนั้นนะครับเราก็ต้องนะฮะนะเก็บภาพไว้ที่บันทึกโน้ตนะฮะเรามาดูกันนะครับว่าผมจะแสดงวิธีการเก็บภาพไว้แล้วก็นำออกมาใช้นะครับ เรามาดูกันนะครับ เราแตะค้างครับขั้นตอนง่ายๆนิดเดียวนะครับ แตะค้างที่ภาพเราต้องการจะเก็บนะครับ แล้วจะมี pop-up ขึ้นมานะเราก็แตะตรงโน้ตเราต้องการเก็บที่โน้ตใช่ไหมครับเราก็แตะตรงโน้ตนะครับจากนั้นเราค่อยๆเลือกไปนะครับทีละภาพสูงสุดได้ไม่เกิน 20 ภาพนะครับแล้วก็แตะทีละภาพ ทีละภาพนะครับ ตรงนี้นะฮะ นะครับ จะให้ดูสัก 20 ภาพนะครับ เราลองดูกันนะครับว่า เรามีขั้นตอนการทำง่ายมากเลยนะครับ เห็นไหมครับนี่ แตะไปเรื่อยๆจนครบที่เราต้องการทุกภาพนะครับ 20 ภาพ เราแตะภาพเก็บไว้นะเพื่อไม่ให้หายนะบันทึกไว้ที่โน้ต บันทึกไว้ที่โน้ตเนี่ยไม่จำกัดนะครับ ไม่จำกัดจำนวน แต่ถ้าบันทึกไว้ที่อัลบั้มเนี่ยนะฮะมันจะได้ประมาณ100อัลบั้มแต่โน้ตเกิน100ก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ จะมีเมนูด้านล่างขึ้นมาคำว่าโน้ตแล้วก็แตะโน้ตครับ 17 ภาพนะมองได้17 17 ภาพนะครับ แตะโน้ตนะแล้วหัวข้อที่เราโน้ตไว้เนี่ยเป็นภาพเกี่ยวกับเรื่องของ DBO นะครับ เราก็พิมพ์คำว่า DBO นะครับเห็นไหม DBO เราใส่เข้าไปข้างล่างได้นะครับ ข้อความหรือจะคัดลอกมาวางก็ได้นะครับ แล้วก็แตะโพสต์ครับ เห็นไหมฮะเมนูมุมขวาบนสุดแตะโพสต์แตะโพสต์จากนั้นแล้วนะครับ รอให้เขาโพสต์ขึ้นไปทุกภาพเลยนะครับ ทีเนี้ยพอโพสต์ขึ้นไปทุกภาพแล้วเนี่ยนะครับ เราต้องการนะฮะที่จะเอาภาพไหนส่งหรือแชร์ต่อ เราต้องโหลดลงมาก่อน เดี๋ยวจะสอนขั้นตอนวิธีการโหลดนะครับ เราโหลดภาพที่เราต้องการนะครับ เก็บไว้ใน Photo หรือแกลเลอรี่เนี่ยฮะมาแล้วก็ภาพสมมตินะครับ เราต้องการที่จะโหลดภาพนะครับ ภาพไหนล่ะ ที่เราต้องการโหลดเอาภาพนี้แล้วกันน้องง่ายๆนะครับ ภาพนี่นะฮะนี่ครับนะฮะสามสิ่งที่ทำให้เดลทาร่าบริษัทที่ยอดเยี่ยม เราต้องการภาพนี้ที่จะแชร์เราต้องโหลดไว้ก่อนเห็นไหมฮะเมนูขวามือบนมีลูกศรชี้ลงเราแตะครับ แตะเขาก็จะบันทึกแล้วบันทึกไว้ในแกลเลอรี่เราแล้วนะครับ หรือ Photo เรานะครับแล้วแต่ยี่ห้อของเครื่องก็จะเรียกว่าแกลเลอรี่หรือ Photo นะครับเราออกครับแตะออกแตะออกไปดูที่สำหรับเครื่องนี้ของผมใช้คำว่า Photo นะครับแตะดูที่ Photo ครับที่หน้าจอหลักแล้วก็แตะ Photo เห็นไหมฮะ Photo แตะ Photo ภาพมาแล้วเห็นไหมครับเห็นภาพแล้วเราก็แตะภาพนะเห็นไหมฮะจะขึ้นมาให้เราแชร์ด้านล่างเห็นไหมฮะเราก็แชร์ไปเห็นไหมครับเราก็แชร์ไปที่ไหนก็ได้เลย Line TikTok Facebook CapCut อะไรแชร์ได้หมดที่เราแชร์ที่ไลน์แล้วกันเนาะเราแชร์ไปเพื่อนที่ไลน์แชร์ไปที่ไลน์ก็ขึ้นมาฮะให้เราแตะตรงวงกลมที่เราจะแชร์นะครับแล้วเมนูขวาบนสุดจะมีคำว่าแชร์แล้วก็แตะคำว่าแชร์เห็นไหมครับไปแล้วนะครับ เราไปดูถ้าไปหรือไม่ไปเราไปดูกันนะครับ ไปดูที่ไลน์ครับนะออกนะแล้วเข้าดูที่ไลน์เห็นไหมฮะไปแล้วนะเห็นไหมครับอย่างเงี้ยนะครับอยู่ที่หน้านี้แล้วครับเห็นไหมฮะทำง่ายๆครับลองไปทำกันดูนะครับ ทุกคนทำได้